บวันนี้อยู่กับผมรายการ GM Gamer วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ จะมาเริ่มชีวิตใหม่กัน พื้นฐานของการเล่น Minecraft ก็คือบ้านครับ ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เพิ่งหัดเล่นนะครับผมก็ได้เล่นไปบ้างนิดหน่อย วางโต๊ะครับวางโต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาไม้กัน ไม้จะหมดแล้ว อื้อ อื้อ ผมจะ cast เกมไปเรื่อยๆครับผมครับ ผมจะ cast เกมไปเรื่อยๆมีเกมใหม่ๆเข้ามาผมก็จะ cast นะครับ request บอกได้ครับอยากให้เล่นเกมอะไร request ได้ แต่ไม่เอาเกมยากๆนะครับผม ปวด ขนาดนี้ก็ ตัดไม้รอก่อน โอ้ยขอให้ผ่านคืนแรกไปด้วย อ๋อลืมบอกไปครับผมผมจะอัด part ละ วันนะครับ ผมจะอัด part ละวัน part ละคืนนั่นแหละครับ มาเอาได้ประตูมาแล้วอ้าวปิด ต่อมาเลยก็ทำไฟนั้นก็พูดง่ายๆกับเตาเผานั่นเองนะครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยย้ายก่อน ย้ายก่อน โอเค ทำอะไรต่อทำอะไรต่อขุดเหมือง ที่ทำหากินเราคือเหมือง อืม ก่อนที่จะไปลงเหมือง safety safety ครับผม safety ไปก่อน กันของหาย มา เราจะทำ ที่ขุดหิน ไม้มาครับผมผมจะทำเป็นฐาน ทำเป็นฐานท่าท่าท่าฐาน ฐาน ในขณะนี้ก็ ในขณะที่รอฐาน เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นวัวอยู่ตรงนี้ หายไปไหนแล้ว นี่ไง เจ้าวัวน้อย มานี่ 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 โอ้โอ้ วัวจมน้ำวัวตายห่า อืม ดีไม่ดี ดีไม่ดีผมอาจจะทำเป็นเล่นแบบเลสเพย์ก็ได้นะครับ โอ้ ได้สามอัน เยี่ยม นับว่าแจ่ม มาถึงเวลาลงเหมือง อืม ปิดประตู ล็อกไฟ ขุด ขุดก็ขุด ขุดเร็ว ขุด ขุดเร็ว ขุดเร็ว ขุด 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 กดต่อไป ยกขุดลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการขึ้น ของไปเรื่อยๆครับ โอ้ย แตกคามือ โอ้ยไม่เจออะไรเลย ไม่เจอเลย ไม่เจอ อย่างน้อยก็ขอแค่ทาน ทานทานทาน ว่าเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ โอ้ จะใกล้จะมืดแล้วครับ ตัดไม้เพิ่มตัดไม้เพิ่ม ว่ายน้ำปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ด โอเค ตัดต้นไม้ครับ อืม อ๋อ เดี๋ยวเรามีทรัพยากรพอแล้วนะครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะมาสร้างบ้านให้ทุกท่านดูครับ ลงเหมืองต่อ เจอเหล็กไหมเนี่ย เอ่อดีไม่ดีผมอาจจะชวนเพื่อนผมมาเล่นนะครับ ดูก่อนครับผม ไม่แน่วันอังคารผมอาจจะมี เอ่อ รายการของ มิสเตอร์โมไทยแลนด์ หรือก็ Episode Gamer มาเล่นด้วยนะครับ หรือไม่ก็ รายการ มิสเตอร์โนครับ มิสเตอร์โน โห ตัวนี้ตัวเต็งครับ เล่นครับ ไม่ใช่ตัวเต็ง โอ้ย ตอนนี้ก็มืดนะครับ เก็บของ เก็บของของ สำหรับ part นี้คงต้องลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ